ทุกคน ปอมีข่าวใหญ่จะมาบอกค่ะ คือตอนนี้นะคะมีมอดใหม่มานะคะ แล้วก็เป็นมอดที่แบบไม่คิดว่าจะมีคนทำขึ้นมา แต่เขาก็สามารถทำขึ้นมาได้ค่ะ มันคือมอด The Sims สี่ แบบ Open World นะคะ คือตัวเราเนี่ยสามารถเดินไปทั่วแผนที่ในเมืองได้เลยนะคะ อารมณ์เหมือนใน The Sims สาม เลยนะคะ ที่ปอตื่นเต้นในขนาดนี้นะคะ เพราะว่าปอก็เป็นแฟน The Sims เหมือนกันนะคะ แล้วพอมีข่าวใหญ่มาเนี่ย ก็ไม่พลาดนะคะก็ได้ทำการโหลดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
Yeah.
เราจะมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขาจะทำอลังการขนาดไหน นี่ครับ นี่คือพอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พอเราเข้ามาในเซฟนี้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็ให้เราเนี่ยไปที่ตู้จดหมายค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า โอเค ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันตื่นเต้นมากแม่ เรากำลังเดินทางไปที่เมืองใหม่ ตื่นเต้น มากๆ เร็วๆ หุย โอ้ เดี๋ยวนะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เป็นเมืองใหม่หมดเลยค่ะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ ก็คือเราสามารถเดินไปได้ทุกที่เลยนะคะ เอ่อ ปอไม่ทราบว่าไอจุดอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือจุดวาร์ปนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้คือสนามบินทุกคน เฮ้ย มีสนามบินด้วยอ่ะ เอ่อ ตัวเราเนี่ยอยู่ที่สนามบินนะคะตอนนี้ อ๋อ คือตัวเราเนี่ยนั่งเครื่องบินมาลงที่นี่นะคะ อ๋อ ก็คือ เฮ้ย ทุกคนถือว่าแบบทำดีอยู่นะคะ จะบอกว่าเขาทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราสามารถกดไปที่สนามบินได้ค่ะ ตรวจสอบตารางบินว่ะ คือพอเรากดเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็จะบอกถึงตารางการบินเลยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าบอกเที่ยวบินน่ะ เฮ้ย อลังการมากนะคะ อันนี้คือลานจอดรถนะคะ แล้วก็อันนี้คือ รถไฟใต้ดินนะคะ จุดเขียวๆ อันนี้คืออะไรอะ ลองซิ เฮ้ย อยากลองดูอะว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะ เห็นปะ มา เราจะเดินไปที่ตึกนี้กันนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้คือแบบว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อันนี้คือทางเข้าเนาะ ไป มาดูกัน ฟึบ เอิ่ม ตกลง แล้วไงต่อ อ๋อ เดี๋ยวนะ ทุกคนคะ ปอเข้าใจแล้วค่ะว่าตึกนี้เนี่ยคือตึกอะไรนะคะ ที่นี่เนี่ยคือที่ทำงานค่ะ เราสามารถมาสมัครเป็นนักบินได้ค่ะ เหมือนเขาเนี่ยจะมีอาชีพใหม่มาด้วยนะคะ ก็คือเป็นนักบินนะคะ เฮ้ย แจ๋วว่ะ แล้วก็ อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้คือตึกเช่า เป็นโรงแรมนะคะ ตึกเช่าสวีทสุดหรูว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะทุกคน ไปค่ะ เราจะมาลองดูทุกอันเลยนะคะ มามามา เดี๋ยวปอเนี่ยจะรีวิวทุกที่เลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เป็นโรงแรมของคนที่มีตังค์อ่ะ ดูดิ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ามานอนโรงแรมนะคะ นี่ไง ขอบคุณที่เช่าห้องสวีทสุดหรูของโรงแรม ปอเข้าใจแล้วค่ะ แต่ปอเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราสามารถขึ้นมานอนได้หรือเปล่านะคะ ไม่น่าจะได้นะคะ อ๋อ โอเค ก็เหมือนว่าเราเนี่ยจะอยู่ในแค่ชั้นแรกเท่านั้นนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในห้องข้างบนเนี่ยคือเราไม่สามารถขึ้นมาได้นะคะ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็บริเวณนี้คืออะไรคะ อันนี้เหมือนจะเป็น เอ่อ ที่จอดรถเนาะ อ่ะ พอถัดมานะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเหมือนจะเป็นแบบ เอ่อ ที่เก็บขยะหรือเปล่า ปอไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้คือรถเต็นท์นะคะ เราสามารถมานอนหลับแล้วก็ออกแบบชุดได้ มางีบได้ เออ เข้าใจแล้วค่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็นแถวแม่น้ำนะคะ ที่เต็มไปด้วยโคมนะคะ เป็นโคมไฟค่ะ แล้วก็มีสะพานต่อมานะคะ อันนี้คือเหมือนจะเป็นบ้านเช่าค่ะ เป็นบ้านพักในป่ารักโลก อ๋อ ก็คือเราสามารถมาเช่าบ้านอยู่ในป่าได้ เฮ้ย ถือว่าแบบทำดีเลยอะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เหมือนจะเป็นสวนสาธารณะนะคะเนี่ย ดูดิ เห็นปะ ก็จะมีเครื่องเล่นด้วยนะคะ อ่ะ พอถัดมาใช่ไหมคะ ก็จะมีอ่าร้านขายของนะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ เอ่อ ที่เที่ยวอ่ะ ก็คือเราสามารถมาตรงนี้ได้นะคะ เฮ้ยย่า มีเพลงด้วยว่ะ โคตรเจ๋งเลยอ่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านคนเนาะเป็นบ้านคนที่เราสามารถ เข้ามาได้ค่ะเห็นไหม เออก็คือเราเข้ามาในตึกนี้ได้นะคะแล้วก็ ชั้นบนเหมือนจะเป็นห้องเช่าหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะอารมณ์เหมือนหอพักอะ่ะเออพอถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อสวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ายื่นขอวีซ่าทำงานนะคะเฮ้ยเจ๋งมากเลยอะ คือเราสามารถมาทำวีซ่าตรงตึกนี้ได้ค่ะก็คือเป็นศาลากลางนะคะอ่ะแล้วก็มาที่บริเวณนี้บ้างค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นเอ่อโรงยิมนะคะ มาอ๋ออันนี้คือภายในโรงยิมนะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะอยู่ได้แค่ชั้นแรกเนาะ อืมเข้าใจแล้วค่ะอันนี้คือเป็นโรงยิมนะแล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นสุสานนะคะก็คือจะมีโลงศพหลุมศพเต็มเลยค่ะเห็นไหม อืมเข้าใจแล้วค่ะอันนี้คืออะไร อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะคะแต่ว่าเออเขากำลังปิดอยู่นะคะคืออันนี้เนี่ยเขาจะเปิดเป็นเวลาค่ะคือพอถัดมาใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรเอ่อร้านขายของชำนะคะถามว่าเรามาได้ไหมก็ลองดูได้ค่ะปึ๊บไปเดี๋ยวเราจะลองมากันที่นี่นะคะก็คือจะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตอนอุ้ย เราจะมาลองดูมุมมองของซิมนะคะว่าจะสมจริงมากแค่ไหนนะคะ ก็คือเราสามารถเดินท่ามกลางถนนได้เลยนะคะเฮ้ยเจ๋งมากเลยอะดูดิเห็นปะ ว้าวโคตรเจ๋งอะโอ้ นี่คือพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วเราก็โอ้โหคือแบบเราเดินฝ่ารถยนต์มาเลยนะคะคือแบบเราไม่ชนเราตายอะเอาง่ายๆอุ้ยเดินทะลุรถมาเลยเหรอโคตรโหดเลย อ่ะมาเหมือนเราจะเข้าตรงนี้โอ้โหนี่เรากำลังเดินทะลุ ตึกมาเลยนะคะเนี่ยดู เฮ้ยนี่ฉันเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้คือเราอยู่ในตึกนะคะแล้วแบบในตึกคือเป็นแค่โครงสร้างธรรมดานะคะอ๋อ คือปอเข้าใจแล้วค่ะว่ามันคืออะไรเนาะคือบางอย่างอ่ะก็คือเราเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้จริงๆนะคะอืมและที่นี่คืออะไรคะที่นี่คือร้านแฟชั่น เอช แอนด์ เอ็น นะคะ โอ้ก็คือ เอ่อ ตอนนี้คือปิดอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือเป็นตึกที่เราก็รู้สึกว่าไม่สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ บริเวณนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเอ่อที่สังสรรค์นะคะ ก็คือจะมีลานสเก็ตด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นซุ้มแบบว่าเอาไว้แบบว่ามาช้อปปิ้งมานั่งทานเบียร์อะไรอย่างงี้ปะอ๋อ เข้าใจแล้วค่ะทุกคนปอ get แล้วค่ะ ก็ถ้าดูจากประตูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเข้าไปได้จริงนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออาคารระหว่างประเทศนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือโรงรถของจอนนะคะ ก็คือจะเปิดทำการ เก้าโมงนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เอ่อ เราเข้าไปไม่ได้นะคะ แล้วก็นี่คือเป็น เอ่อ ที่เติมน้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะ อืม แล้วก็นี่คืออะไรคะ ตึกนี้เนี่ยเป็นตึกสตูดิโอเพลงนะคะ เวลาเปิดทำการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยปอก็พูดมาถึงแบบว่าจนฟ้ามืดเลยนะคะ เดี๋ยวปอรอให้เช้าก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยมาต่อ อ่า ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวปอจะมาพูดต่อเนาะ ก็คือต่อจากตรงนี้เลยนะคะ คือบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถมานั่งดูหนังกับแฟนได้แล้วก็ครอบครัวได้นะคะ แล้วก็จะมีทีวีจอที่แบบว่าโคตรใหญ่เลยค่ะ เห็นไหม พอถัดมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณ อ๋อ อันนี้คือปอพูดไปแล้วเนาะ ก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะ ในป่าเลยค่ะ ในป่าคืออะไรคะ เอ่อ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ แต่ว่าเราก็มาได้ค่ะ มา เออ เรามาลองเข้าป่ากันดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะเข้าได้จริงหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ อ่ะ โอ้โห คือแบบวิ่งทะลุแบบทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะ โอ้โห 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 คือฉันเห็นแต่ป่า อ๋อ นี่ไง เราเดินเลาะมานะคะ มาอยู่ที่ด้านหลังของสนามบินนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปในป่านะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่รู้ว่าในป่าเนี่ยมีสัตว์ร้ายอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกัน โอ้โห ทะลุไปเลยเหรอ โอ้โห โอ้ยโอ้ยเสียว ก็ถือว่าตื่นเต้นนะ อืม โอ้ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเข้ามาในป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ยยะ ไม่เลวนะ ก็ถือว่าเราเนี่ยเดินไปทุกที่ในเมืองได้จริงๆนะคะ เราก็เข้ามาในป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเข้ามาทำมะเขืออะไรวะเนี่ย <laughs> เออก็ตลกดีนะคะ เอ่ออันนี้คือเป็นเรือค่ะอ๋ออันนี้เราเข้ามานั่งเรือได้นี่หว่าทุกคนเฮ้ยเก๋มากเลยอะเดี๋ยวปอจะลองมาที่บ้านหลังนี้ดูนะคะว่าอ๋อนี่ไงเราสามารถมาเช่าบ้านพักได้ค่ะมาถึงแล้วครับ เออโอ้โหเดี๋ยว อือหือ ผึ้งเต็มเลยอ๋อก็คือว่าเราเนี่ยสามารถมา พักอาศัยอยู่ที่นี่ได้นะคะแต่ว่าแค่ชั่วคราวนะเออก็คือว่าบ้านเนี่ยจะมีแค่ชั้นเดียวนะคะแล้วก็สามารถมาตกปลาตรงนี้ได้ค่ะเห็นไหมเออตกปลาได้แล้วก็มานั่งชิงช้าแล้วก็มานั่งเรือตรงนี้ได้ด้วยครับผมแต่ก่อนนะคะก็คือว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีเตียงสองที่นอนเนาะอืมแล้วก็จะมีผึ้งด้วยนะคะดูดิเต็มเลยอะ อันนี้คืออะไรอะ เปลี่ยนชุดคนเลี้ยงผึ้งเหรอเฮ้ยอยากลองอะ ขอลองสักหน่อยแล้วกันนะครับ เออนี่มัน มีแต่ผึ้งนี่นะ อีไม่ดีเลยน่ะ เราจะขายน้ำผึ้งนะคะทุกคน เอ่อขายน้ำผึ้งครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูดิ น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยค่ะ อ่ะพอเรามาตรงนี้ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวปอก็จะลองมาตรงไหนดีนะ เดี๋ยวปอลองมาตรงนี้ดีกว่าค่ะว่ามาได้หรือเปล่า เฮ้ยมาได้ว่ะทุกคนแต่ว่าเราต้องเดินมาแบบ โคตรไกลเลยนะคะเอ่มบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะคือช่วงนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้โหแล้วคือเราต้องเดินไปกี่กิโลวะเนี่ย My God จะบอกว่าเอ้ยหวัดดีค่ะโอ้ยโอ้ หวัดดีค่ะลุงเฮ้ยทุกคนมันแบบพอเรามาลองดูในมุมมองของ The Sims อะมีความเป็น Open World จริงๆนะคะเห็นไหมดูดิ เฮ้ย ว้าว หวัดดีค่ะหวัดดี ที่นี่คือสวยปอชอบที่นี่มากเลยอะ เฮ้ยอะ ชอบจริงอะก็โอ้โหแล้วก่อนนะ คือฉันลืมถอดชุดค่ะการแต่งกายโอเค ฟึบเอ่อตรงนี้คือจะเป็นร้านบาร์นะคะก็คือจะมีเอ่อโดยรวมแล้วเนี่ยปอคิดว่าโอเคนะคะทุกคนค่ะสนามบินคือแบบมีคนมาใช้บริการจริงๆนะคะว้าว คือปออยากรู้ว่าเราจะขึ้นไปนั่งได้หรือเปล่าแต่ เอ้ยไม่ได้ดิเห็นปะ คือคนมันหายไปเลยเห็นไหมฟึบ หายไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เผื่อจะมีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆคนไหนสนใจก็สามารถลองโหลดมาเล่นได้นะคะ ทุกคนมันดีมากๆเลยค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับปอนะคะ โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ เอาค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะทุกคนค่ะรักนะคะซาลาเฮโยบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน